แม่อานิสงส์เพื่อแพ้ไปหาญาติผู้ตาย สิเป็นตาเป็นยายในปาละโลกถือว่าเจ้านั้นมีโชคที่ได้เกิดเป็นชาย พ่อแม่ได้มันหมายกองบุญพุ่นใส่ประเพณีพ่อใหญ่นี่ปู่ย่าพาเพียน เกิดเป็นลูกผู้ชายจะต้องบวชต้องเรียนศีลธรรมจำทองไปน้ำหีดน้ำปองน้ำทางน้ำเปิงพ่ออายุได้ถึงเศร้าปีบ่ขาดพ่อแม่เปล่าประกาศญาติมิตรสหายเล่าสิบวชลูกชายเสริมบุญคุณต่อการบวชนี่เนาะพอตามพุทธบัญญัติเพิ่นมีข้อจำกัดวินัยยาขามคุณสมบัติเพิ่นห้ามทั้ง8ประการ ทั้งอุปสาจารย์ก็สังฆานักก่อนสิบวชเข้าวัดเรียนรู้ศึกษาก่อนสิบรรพชาต้องไปเคียนเป็นนาคคำว่านาคนี่บ่พอคำว่านาคแต่ตามคำนาคศัพท์พระผู้มีพระภาคเจ้าต้นศาสดาเพิ่นแปลคำออกมาว่าบ่ทำบาปคำว่านาคจึงตราบเท่าปัจจุบันมือนี้มือสำคัญเฮาสิบวชนาคสินำเอาวิบากเป็นผู้ทรงศีลตัดกิเลสมลทินในใจให้ใสสองไปน้ำหีดน้ำปองของศาสดาร่วมพี่น้องวงศาเอาอาพ่อแม่พากันขนกันแจเสื้อสาดอาดหมอนมีทั้งผ้าจีวรมีทั้งหมูผ้าผ้ามีทั้งไตรและบาทประคตสบงตราบัดทั้งถงคันทีน้ำเต้ามีทั้งไม้คันเท่าเครื่องบริขารเจตนาทำทานในใจให้ใสซื่นฮอดมืออื่นหน้าก็ต้องเป็นสงฆ์ไปถือศีลดำรงข้องพุทธศาสตร์สิไปเน่าอาวาสคนฟังสงสารเพราะฉะนั้นแล้วพ่อนาคแม่นาคเอ๋ยให้เจ้าใจเห่าหันยาเวยาเวเจมนาผ้าพร้อมทั้งมุนพ่อแม่สิขอเอิญควร เสริญ มา มาเยอะกวนเออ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  เอิญช่วยกันทำให้แม่มาเยอะกวนเอ้ย ละว่า มาเยอะกวนเอ้ย กวนเจ้าไปเที่ยวน้ำวังเลิกน้ำป่า กวนเจ้าไปเที่ยวนาอยู่น้ำป่าน้ำเขากวนเจ้าหรือไปเน่าซ้ำซ้อนสาวงามงามน้อยอ่อนกวนเจ้าไปอยู่บ่อนหนแห่งทางใดมาเฮียนเอาพระวินัยซองโสดาแจงให้ได้แจงหัวข้อศาสนาสองสั่ง เด้อนางเด้อ ว่าชัยตุภวังชัยมังคลาชัยมหามงคลให้มาคุณแก่เจ้าความเศร้าอย่า ได้มีวาสีสีชัยสิทธิสวัส ดีโยนโยดบ่ให้โหดให้ไม้ อันตรายร้ายอย่าได้ไกลเข้ามาไกลสรุปความเจ้านี่ได้ให้มีแต่ความสุขเด้อนาคเด้อ อันตรายพ้อยภัยสิ่งใดอย่ามาไกลปรารถนาสิ่งใด นายสลาวุธ สุนทรานาคเขาเนาะแล้วก็นายอังกูล เนื้อนาแล้วก็นาย ศิรสิทธิ์แสวงแก้วนะคะ หลักสรุปความนี้ได้ขอให้เจ้านั้นได้มีแต่ความสุขเด้อนาคเด้ออันตรายพ้อยภัยอย่าได้ไกลเข้ามาไกลปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้เด้อสิ่งนั้นสมเมีย แม่ลาดังไม้สมเมีย แม่ลาดังไม้ โอ้ย โอ้ ย ลานา อะตบมือสวดสวดพี่น้องเอาเป็นแข